ถ้าผมถามคนที่เป็นสถาปนิกแบบอาจารย์กชกรว่า why we design จะตอบว่าไงฮะ
เราไม่ได้แค่ออกแบบเพื่อความสวยความงามแบบดีขึ้นนะสวยขึ้น แต่เรากำลังจะสร้างอะไรที่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งคิดว่ามันยังมีpart หนึ่งที่ AI ไม่น่าจะแทนได้นะ เรายังต้องมานั่งคุยกัน เราต้องใช้แบบ energy เรายังต้องใช้ความเป็นมนุษย์สื่อสารอะซึ่งกดคิดว่าตรงนี้คงอีกสักพักมั้งคะ <laughs> ถ้า AI จะมาแทนตรงนี้นะ
น่าคิดเหมือนกันว่ามันไม่มีเพลงที่พูดถึงเรื่องเมืองน่าอยู่นะ
ความน่าอยู่มัน subjective อะค่ะ เราไม่ควรที่จะด้อยค่าเมืองเรา แต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องพัฒนายังไง เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงให้คนที่มา short term แต่เห็นภาพ long term ที่จะทำให้เรารอดไปด้วยกันได้ as a humanity อะค่ะภูมิสถาปัตยกรรมมันจะเปลี่ยนเมืองได้ มันเปลี่ยนเมืองให้ดีขึ้นได้ กรุงเทพสักวันมันจะเดินได้ดี กรุงเทพสักวันมันจะว่ายน้ำได้ กรุงเทพสักวันจะอยู่กับน้ำได้เราคิดว่าเราต้อง shift future mindset ให้มันถูกต้องก่อนกับสิ่งที่เราเป็นแล้ว นวัตกรรมมันจะมา มันจะไม่ใช่นวัตกรรมเดิมๆ ซึ่งหลาย ๆ คนในเมืองยังคิดว่าปัญหาน้ำทะเลหนุนสูงไม่ใช่หนุนสูงรายวันนะหมายถึงว่าหนุนสูงในภาพรวมของโลกอะค่ะ มันยังเป็นอนาคตอยู่ แต่จริง ๆ แล้วอนาคตอะมันเกิดขึ้นในวันนี้แล้วสำหรับกลุ่มคนหลาย ๆ คน